ทีนี้ก็จะมาถอดน็อตเบอร์สิบตัวนี้ หลังจากที่เราแกะโครงเรียบร้อยก็พอแถถอดหัวฉีดได้นะ มาไขน็อตตัวนี้ออก มาทำการไขออกดู กี่รูล่ะ ก็ไม่น่าจะ หลังจากถอดหัวฉีดมาเราก็ทำการล้างแบบบ้านๆ ไม่ใช้แปรงขัด กับน้ำมัน เบนซิน เก้าห้าหรือเก้าหนึ่งก็ได้ทำการขัดหัวฉีดของมัน เพื่อให้สิ่งสกปรกตรงรูเนี่ย ออกให้หมด ถ้ามีสิ่งสกปรกตรงที่รูหัวฉีดนี่นะ มันจะมีอยู่หกรูอ่ะ มันจะมีบางรูที่มันไม่ออก เดี๋ยวทำการทดสอบให้ดู มันฉีดกันยังไง ไม่เห็นนะ แต่เอาเป็นว่ามันจะออกตรงนี้มาก็แล้วกัน ตรงที่รูเนี่ย นะ เออ รูเนี้ย มันจะมีหกรูตรงเนี้ย มันจะออกตรงนี้ เนี่ยจะออกแบบเนี้ย